ครับผม มื้อนี้ บ่ได้ ฮ้องเพลงดอกนะครับเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ ฝั่งลาวพี่ครับ มาใส่มันเส้นเนาะ ก็ถ่ายรูปเมื่อกี้ใส่ น้องๆเด็กน้อยไป หลานๆพุ่นละ ไปซื้อกาแฟมาให้
ที่ได้ออกช่องอยู่ไทยเด่น ออกช่อง
นะครับ
YouTube
ใส่เพิ่นไปซื้อกาแฟมาให้เพิ่นซื้อมาใส่มา
โอ้ยบอก
ถือไว้ก่อน เดี๋ยวเอา ค่าขนมให้น้องน้ำนั่น
ค่าเดินทาง
อ่ะค่าเดินทางเดี๋ยวมีนี่ให้น้ำนี่ ไปหัดเป่าเอาบ่ เนี่ย
ยักเป่า
เออเปิดเบิ่งดูแกะเบิ่งดู แกะเบิ่งดูเป่าเบิ่งดู
แกะ
ใหญ่ขึ้นอาจได้เป็นศิลปินเด้เคยเห็นบ่ เออ นั่นล่ะ เอาไปหัดเป่าเอาไปหัดเป่า ใหญ่ขึ้นอาจเป็นศิลปินบ๊ายบายน้ำบ๊ายบายน้ำ
<laughs>